สวัสดีค่ะ โค้ชกายนะคะจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะในการใช้ เพย์ชอป นะคะช้อปปิ้งสินค้าที่มีอยู่ในร้าน เพย์ชอป ต่างๆนะคะ วันนี้โบนัสเข้าและก็เลยมีเงินและเดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งที่ เพย์ชอป นะคะ จะช็อปอะไร พิมพ์ค้นหาไปเลยดีกว่า I think นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่บริษัทนำเข้ามานะคะ ตัวนี้จะมีประโยชน์มากสำหรับบำรุงสมองนะคะ ช่วยขยายหลอดเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีนะคะ ราคา สองพันสองร้อย บาท สมองโค้ชกายต้องการเป็นอย่างมากนะคะ เห็นไหมคะ บำรุงสมองทำให้ทำงานได้เต็มที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ประโยชน์ของมันอยู่ในนี้เลย แต่ว่าโค้ชกายศึกษามาเรียบร้อยแล้ว พอเราเปิดมานะคะ เห็นไหมคะ ได้สิบ point นะคะ มีจำนวนคนซื้อไปแล้ว สิบเจ็ด คน ราคาปกติ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งกล่องนะคะ ตกลงซื้อเลยนะคะ ก็ซื้อตามนี้นะคะ ระบุจำนวนนะคะ หนึ่งกล่อง จะมีช้อยให้เลือกนะคะ ว่าเราจะรับสินค้าที่บ้านหรือว่าเราจะรับด้วยตนเองที่ Payall นะคะ ไก่ก็จะรับที่บ้านนะคะ เอ็ม เอส ยืนยันค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นที่อยู่ของเราตามที่เรากรอกไว้ในระบบนะคะ ยืนยันค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วยืนยันค่ะ แล้วเราก็ใส่รหัสของเรานะคะ พอใส่รหัสของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมายืนยันนี่นะคะ ก็นี่คือใบเสร็จนะคะที่ออกมาได้รับสิบ point รักษายอดเรียบร้อยแล้วเดือนนี้เราไม่ต้องไปวิ่งรักษายอดตอนสิ้นเดือนนะคะ เพราะว่ามีสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใน เพย์ชอป ใน Lazada นะ ใน PayDeal นะคะ เพียงแค่เราเติมเงินเข้าไปในระบบนะคะ แล้วก็เราก็สามารถใช้จ่ายได้เลยนะคะ สินค้าที่จำเป็นในชีวิตต่างๆทุกอย่างนะคะ สำหรับวันนี้โค้ชกายก็แนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ